สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครู June ในวิชาทัศนศิลป์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในหน่วยที่สาม เรื่อง สองมิติสู่สามมิตินะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องรูปสองมิติและสามมิติ ในหน่วยที่สาม สองมิติสู่สามมิตินะคะ เราจะเรียนในเรื่องรูปสองมิติและรูปสามมิติเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะ ในบทนี้จะมีทั้งหมดหกเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือรูปสองมิติและรูปสามมิติ เรื่องที่สองรูปทรงกับแสงเงา เรื่องที่สามหลักการลงน้ำหนักแสงเงา เรื่องที่สี่เงาตกกระทบ เรื่องที่ห้าแสงเงาในภาพทิวทัศน์ เรื่องที่หกแสงเงากับการสร้างสรรค์นะคะ ในวันนี้ครูจะสอนเรื่องรูปสองมิติและรูปสามมิตินะคะวันนี้จะเรียนเพียงเรื่องเดียวก่อนนะคะ เรามาดู รูปสองมิติและรูปสามมิติเลยนะคะ รูปสองมิติเป็นรูปที่มีเพียงด้านกว้างและด้านยาวเท่านั้น ส่วนรูปสามมิติจะเป็นรูปที่แสดงได้ถึงความลึกความหนาความนูนนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวอย่างเช่นรูปที่หนึ่งด้านบนสุดนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นรูปสองมิติที่เราจะเห็นได้เพียงด้านกว้างและด้านยาวนะคะ ส่วนตรงลูกศรสีชมพูนักเรียนเห็นไหม มันจะเป็นรูปภาพสามมิตินะคะ ที่เราจะเห็นได้ทั้งด้านกว้างด้านยาว ความลึกความหนาและความนูนนะคะ ลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ภาพที่หนึ่งอันนี้ก็คือเป็นกล้วยนะคะ ภาพกล้วยที่เราจะเห็นได้เพียงด้านเดียวก็คือด้านกว้างและด้านยาว ดูถัดจากลูกศรสีเหลือง นักเรียนจะเห็นได้ว่ากล้วยผลนี้มีทั้งด้านกว้าง ด้านยาวและความหนานะคะ ก็จะเป็นภาพสามมิตินั่นเอง เรามาดูงานทัศนศิลป์สองมิติกัน งานทัศนศิลป์หรือรูปสองมิติ เป็นรูปที่มีเพียงด้านกว้างและด้านยาว มองเห็นได้เฉพาะความกว้างและความยาวของภาพ ภาพมีลักษณะแบนเรียบ ไม่มีมิติหรือระยะใกล้ไกลของภาพนะคะ เรามาดูตัวอย่างภาพสองมิติ นักเรียนเห็นไหมภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ดอกไม้ใช่ไหมคะ ภาพดอกไม้ภาพนี้เป็นภาพสองมิติ คือเราจะเห็นได้เพียงด้านเดียวก็คือด้านกว้างและด้านยาวนะคะ ดอกไม้ดอกนี้ก็จะไม่มีความซับซ้อนไม่มีกลีบที่ซ้อนกันจะเห็นว่ามีเพียงห้ากลีบดอกไม้เท่านั้นนะคะ อ่า เรามาดูภาพที่สอง ตัวอย่างภาพสองมิติภาพที่สองเป็นภาพอะไรเอ่ย มะเขือเทศใช่ไหมคะ มะเขือเทศลูกนี้เราจะเห็นเพียงแค่ด้านหน้าด้านเดียวก็คือจะเป็นลูกวงกลมวงเดียวเลยใช่ไหมคะ แล้วก็แบบไม่มีความลึกความหนาความบางหรือไม่มีน้ำหนักของสีและแสงเงาตกกระทบเลย ก็จะเป็นภาพสองมิติที่สวยก็สวยงามอยู่แต่ว่าก็ถ้าใช้ในโอกาสที่เหมาะนะคะ มันก็จะสวยงามในอีกแบบหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูภาพที่สาม ตัวอย่างภาพสองมิติภาพที่สามนี้ เป็นรูปบ้าน เราจะเห็นเพียงด้านหน้าเท่านั้น เห็นเพียงด้านกว้างและด้านยาวเท่านั้นนะคะ ไม่มีระยะใกล้ไกลของภาพ ถามว่าสวยไหมก็สวย แต่ว่าเราก็ต้องโอกาสที่ใช้มันก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างภาพสองมิติ อ่า เรามาดูต่อไป มาดูงานทัศนศิลป์สามมิตินะคะ หรือรูปสามมิติจะเป็นรูปที่แสดงให้เห็นถึงความกว้าง ความยาว ความหนา ความนูน หรือความลึกของภาพนะคะ ภาพจะมีลักษณะเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น มีระยะใกล้ไกลของภาพนะคะ เรามาดูตัวอย่างภาพสามมิติกัน อ่า อันนี้เป็นภาพดอกไม้เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าภาพดอกไม้ดอกเนี้ยคือดอกบัวมีหลายกลีบนะคะ มีความลึกความหนาของกลีบดอกบัว มีกลีบดอกบัวที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆชั้นๆ เป็นกลีบที่สวยสวยงามมีหลายกลีบนะคะ ระยะความใกล้ไกลของภาพก็มีทำให้ภาพดูเหมือนจริงใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นภาพวาดดอกบัว อันนี้น่าจะเป็นสีน้ำเนาะใช่ไหม เป็นสีน้ำนะคะ เรามาดูภาพที่สอง เป็นภาพสามมิติเหมือนกัน ส้มสองผลนี้เป็นยังไงคะ ก็มันมีมันมีการลงน้ำหนักของสีและแสงเงา ทำให้ภาพดูมีความลึกความหนามากขึ้น ทำให้กลายเป็นภาพสามมิตินะคะ ก็มีความสวยงาม สวยงามเลยนะคะ อ่า เรามาดูภาพ สามมิติภาพสุดท้าย ภาพบ้านหลังนี้มีความกว้าง เรามองได้เห็นถึงความกว้าง ความยาว ความหนา ความลึก อีกทั้งจากความนูน ความนูนมาจากไหน ว่าน่าจะเป็นหลังคาบ้านนะที่จะมีความนูนขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีระยะใกล้ไกลของภาพ ทำให้ภาพสวยดูเสมือนจริงนะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนพอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าภาพสองมิติและภาพสามมิติมีลักษณะอย่างไรแล้วก็แตกต่างกันอย่างไร ครูจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้ง ภาพสองมิติเป็นภาพที่เห็นได้เพียงด้านกว้างและด้านยาวของภาพเท่านั้น ไม่มีระยะใกล้ไกลของภาพ ส่วนภาพสามมิติเป็นภาพที่มองได้ทั้งมองได้เห็นทั้งความกว้าง ความยาว ความลึก ความหนา และความนูน อีกทั้งมีระยะใกล้ไกลของภาพ ทำให้ภาพดูสวยดูเสมือนจริงนะคะ อ่า เนี่ยนักเรียนลองดู อันนี้ตัวอย่างเปรียบเทียบภาพสองมิติและสามมิติ เห็นไหมคะ อย่างที่ครูบอกเลยที่ครูสรุปไปเมื่อกี้ ภาพสองมิติเห็นได้แค่ด้านกว้าง ด้านยาว ภาพสามมิติเห็นได้ทั้งความกว้าง ความหนา ความยาว ความลึก ความนูน ระยะใกล้ไกลนะคะ นักเรียนก็พอเข้าใจแล้วเนาะว่า ภาพสองมิติและภาพสามมิติมีลักษณะอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วครูมีชิ้นงานให้นักเรียนทำ ชิ้นงานนะคะ ครูจะให้นักเรียนสำรวจสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งของใกล้ๆตัวก็ได้ ให้นักเรียนน่ะนำภาพ ให้นักเรียนน่ะนำสิ่งของเหล่านั้นน่ะมาวาดภาพในรูปแบบสองมิติและสามมิติเพียงหนึ่งรูปเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่ะ ครูจะให้ดูตัวอย่างชิ้นงาน อันนี้ของครูจะเป็นกล่องนมนะคะ จะวาดทั้งภาพสองมิติและภาพสามมิติ นักเรียนเห็นไหม ครูจะวาดภาพสองมิติก็คือเห็นแค่ด้านหน้าอย่างเดียว ด้านกว้างและด้านยาว ส่วนภาพสามมิติของครู ครูจะให้จะวาดให้เห็นถึงด้านกว้าง ด้านยาว ความหนา ความลึก ความสูงนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างชิ้นงาน นักเรียนต้องไปหานะ สิ่งของรอบๆตัว จะเป็นกล่องนม ขวดน้ำ จาน ถ้วย หรือจะเป็นกล่องกระดาษ ลังกระดาษ หรืออะไรก็ได้ ดอกไม้ก็ได้นะคะ ใช่ไหม อย่างตัวอย่างที่ครูยกให้ดูนะคะ ให้นักเรียนวาดคนละ หนึ่งชิ้นงาน หนึ่งชิ้นงานก็จะมีสองภาพก็คือภาพสองมิติและภาพสามมิติ ระบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ ครูก็ขอจบการสอนเรื่องภาพสองมิติและสามมิติเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ